สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ เป็น ผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ดองนะคะ เป็นเมนูโปรดค่ะ ที่ทำแบบง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูค่ะ ใช้เป็นเนื้อหมูติดมันนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็หน่อไม้ดอง อันนี้เราล้างน้ำแล้วเนาะรอบหนึ่ง ถ้าสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวก็อาจจะไม่ต้องล้างน้ำก็ได้เนาะ ก็จะได้รสชาติที่แบบเปรี้ยวขึ้น สำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวมากนักก็อาจจะล้างน้ำสักรอบสองรอบก็ได้ค่ะ พริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงที่ เราซื้อมาเป็นแบบหยาบนะคะ แต่ว่าเป็นแบบชาวบ้านเขาตำเอง มันก็จะหอมเครื่องแกงมาก ก็จะมีพวกตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่า พริกกระเทียมหอมแดงประมาณนี้ค่ะ เป็นพริกแกงแดง แต่ว่าเป็นแบบหยาบนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ สำหรับ คือปกติเราไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ ก็เลยต้องตัดน้ำตาลทรายไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับผัด อาหารของเราเนาะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นโหระพาค่ะ เด็ดเฉพาะยอดอ่อนแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ตัวนี้เราเก็บจากหลังบ้านสดๆเลยค่ะ ได้มาแค่นี้ อาจจะใบไม่ค่อยสวยมามีแมงมีอะไรนิดนึงค่ะ แต่ก็ทานได้อยู่เนาะ เขาเรียกว่าปลอดสารพิษ ต่อมาค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงรสก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มีน้ำปลา น้ำมันหมูนะคะ สำหรับผัด สำหรับใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันพืชแทนได้เลยนะคะ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำเปล่าค่ะ หรือถ้าใครมีน้ำซุป น้ำสต๊อกก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการผัดเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบเลย คั่วพริกแกงพอมีกลิ่นหอมนะคะ ลมแรง มันจะน้อยไป ขอเพิ่มเผ็ดอีกนิดนึง จากนั้นตามด้วยเนื้อหมูค่ะ กลิ่นมาแล้วค่ะ ผัดเนื้อหมูกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ ถ้าแห้งไปเติมน้ำนิดนึงได้ค่ะ โอเค ผัดต่อค่ะ อันนี้เราใส่น้ำมันน้อยนะคะ หมูก็เลยจะแห้งติดกระทะนะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบมันก็อาจจะเติมน้ำมันหน่อยนึงก็ได้นะคะ ของเราใช้น้ำมันน้อยก็เลยจะแห้งๆ โอเค ใช้น้ำเป็นตัวคั่วเอาแทนค่ะ โอเค นี่พอหมูเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ประมาณปลายช้อนชาค่ะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องรอให้หมูสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบใส่น้ำแล้วก็ปิดฝาไว้อีกพักนึงอะค่ะ ให้หมูกับหน่อไม้เขาซึมรสให้หน่อไม้เนี่ยซึมรสชาติเปรี้ยวออกมา แล้วก็ให้เนื้อหมูสุกดีค่ะ ทีนี้ก็ปรุงรสลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรส น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยทำไปชิมไปได้ค่ะ อันนี้เรากะไปก่อน เข้าให้เข้ากัน โอเค ทีนี้เราจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้พอคลิกเนาะ สักนิดนึง โอเค ทีนี้ก็พักไว้รอจนเดือดนะคะ ให้มันเดือดดีแล้วก็ชิมรสชาติ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบนึงค่ะ นี่ พอเดือดดีแบบนี้นะคะ น้ำเขาก็จะงวดลงนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย น้ำงวดลงงวดขึ้นนี่ค่ะ เมื่อกี้น้ำก็จะดูเยอะๆเนาะ พอยิ่งเดือดเขาก็จะยิ่งแห้งลงนะคะ โอเค หมูสุกดีแล้วน้ำซึมหน่อไม้ก็อ่าเหมือนจะเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ อืม เผ็ด โอเค แซ่บแล้วค่ะ เปรี้ยวๆหน่อไม้นะคะ เค็มๆ เผ็ดๆ โอเค ใส่ใบโหระพาลงไปเลย ไป แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน เห็นไหมคะ เมนูนี้ง่ายไหม นี่ ง่ายๆ แล้วก็อร่อยแบบง่ายๆ นี่ ข้าวสวยเนาะ ร้อนๆ เนี่ย ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้มยางมะตูมก็ได้นะคะ เมนูแบบนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานเสิร์ฟกันเนาะ เคลียร์พื้นที่ก่อน รึบวางไป เห็นไหมคะหนึ่งจานพอดีเลยสวยงาม นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ดองนะคะ ในแบบง่ายๆแบบครัวพิพิไลเองค่ะ ลองทำทานดูค่ะสูตรนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเนาะแค่ผัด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 ก็ชิมรสชาติได้ให้ได้รสชาติให้ได้รสชาติตามชอบค่ะ แค่นี้เองค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามครัวพิพิไลด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ